I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London
ช้างเผือกอยู่ในป่าใหญ่ฉันใด ปืนที่ดี ย่อมอยู่ในอำเภอศรีสัชนาลัยฉันนั้น ZEV TECH OZ9
soul.
เหนื่อยมากทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำอิงอยู่สนามยิงปืน 333 รังสิตคลอง 7 นะคะ และตอนนี้ที่เห็นอยู่นะคะ ไม่ใช่อะไรเลยค่ะ เป็นของที่น้ำอิงเนี่ยเพิ่งไปช้อปปิ้งมานะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะไปะโอ้ my god ร้อนมาก แดดบ้านเรา โอเคค่ะทุกคนมาตามน้ำอิงมา แม่เจ้า ร้อนมาก แดดบ้านเรา ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูปืนน้ำอิงกันนะคะ ทั้งหมด 3 กระบอกด้วยกันนะคะ ซึ่งปืนที่น้ำอิงซื้อมามียี่ห้อว่า ZEV TECH ขนาด 9 มม. ค่ะทุกคน ว้าว หูยสวยมากชอบมากชอบสีนี้ที่สุด นี่เป็นไงล่ะ อลังการไหมซื้อทีเดียว 3 กระบอกนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าทำไมน้ำอิงถึงต้องซื้อ ZEV TECH นะคะ เนื่องจากว่าน้ำอิงเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะศึกษามาพอสมควรแล้ว ถ้าเวลาจะซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งใช่ไหมคะค่ะ ซึ่งปืนเนี่ยมันเป็นการแต่งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องเอาไปแต่งเอง ไม่ว่าจะเป็นสไลด์นะคะที่เจาะ มาให้แล้วนะคะ หรือว่าน้ำหนักไกปืนนะคะ ปกติอะน้ำหนักไกปืนของ ทั่วไปเนี่ยก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ 5-6 ปอนด์นะคะ ซึ่งมันก็หนักพอสมควร แต่ตัวนี้ ZEV TECH อ่ะเขาลดมาให้แล้วนะคะ อยู่ 4.5 ปอนด์นะคะ ถ้าคุณไม่พอใจสามารถลดลงไปได้อีก เพราะว่าเขามีนะคะสปริงนะคะลดน้ำหนักไกมาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะ รางนี่ รางข้างล่างนะคะเป็น โลหะเหล็กพิคาทินี่นะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วเผื่อคุณจะใส่อุปกรณ์อย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่คุณอยากจะใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น red dot หรือไฟฉายหรือเลเซอร์อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้ว ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเอาไว้สำหรับเวลาคุณอยากยิงเร็ว Tactical เอาไว้ติด Red Dot กล้องปืนสั้นอะไรก็ว่าไปนะคะ มีรางมาให้แล้วนะคะ ซึ่งปืนปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้อะไรมาที่แต่ full option มากมายขนาดนี้นะคะ แต่ตัวนี้ให้มาเยอะมากนะคะ แล้วก็แต่งลายอะไรไว้ให้สวยเลย เจาะอะไรเรียบร้อยให้แล้วนะคะค่ะ ส่วนศูนย์หน้าของปืนนะคะ ก็จะเป็นแบบ fiber optic มาให้แล้วนะคะ ซึ่งหาได้น้อยมากเลยนะคะ ที่ใครเขาจะให้เราเยอะมากขนาดนี้ ถ้าปืนทั่วไปศูนย์หน้านะคะ จะเป็นศูนย์หน้าธรรมดาสีขาวหรือไม่ก็สีดำนะคะค่ะ ส่วนลำกล้องนะคะเขาทำลายมาให้นะคะ อย่างสวยแล้วนะคะ นี่กัน magazine กันบ้างนะคะ magazine เนี่ยสำหรับปืนตัวนี้ ZEV TECH เนี่ยเขาก็จะให้แม็กมา 2 ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งแม็กหนึ่งเนี่ยสามารถบรรจุกระสุนได้ 15+1 นะคะ เวลาเราใส่เสียบเข้าไปเนี่ยมันง่ายมากนะคะ ถ้ามันง่ายเนี่ยเพราะอะไรนะคะ นี่ทุกคนดูมันมีบ่อแม็กมาให้แล้ว โรงงานเขาคิดมาแล้วนะคะ เขาคิดมาดีมาก เพราะว่าถ้าใส่บ่อแม็กมาให้แล้วเนี่ยเราจะได้ใช้งานได้คล่องขึ้น เผื่อเวลาเราไปทำการแข่งขันอะไรที่ต้องใช้ความรวดเร็วนะคะ มันก็จะทำให้เราประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ทำคะแนนได้ดีขึ้นนะคะ เนี่ยสังเกตดูนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเสียบแบบไม่ได้ตั้งใจอะแล้วมุมมันไม่ได้อะแต่ เข้าเลย ซึ่งอันนี้ต้องขอชมเลยนะคะว่าคิดมาดีมากนะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าในซองนะคะเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า กล่องปืนเนี่ยปกติโดยทั่วไปอ่ะมันจะไม่มีเป็นร่องอย่างนี้มาให้นะคะ เป็นโฟม อันนี้คือเขาทำโฟมที่ค่อนข้างที่จะหนามาก แล้วก็ทำเป็นร่องให้เราเลย เขาคิดมาแล้วว่าในอนาคตถ้าเราจะใส่ red dot เนี่ยเขาก็เจาะเป็นช่องไว้สำหรับ red dot นะคะ เผื่อเราจะติดอะไรตรงด้ามปืนอะไรเงี้ยเขาก็ทำเผื่อไว้แล้วนะคะ เรียบร้อย คิดให้เราแล้วนะคะศูนย์นะคะ นิดหนึ่ง ต่อไปนะคะ ใน กระดาษซองสีดำนะคะ ที่เขียนว่า ZEV TECH ตัวนี้นะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้าง ก็จะมีหลักๆก็คือคู่มือการใช้งานทั่วไปเลยค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ่านง่าย แล้วก็มีแผ่นรองมาให้นะคะ แผ่นรองไว้สำหรับเวลาถ้าคุณอยากจะติด Red Dot นะคะสำหรับยิงเร็วหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ แผ่นรองมีมาให้ แล้วสังเกตดูนะคะ มี ศูนย์หน้าเป็น fiber optic มา spare ให้อีกนะคะ2อันมีสีเขียวกับสีแดงนะคะเผื่อคุณอยากเปลี่ยนเป็นสีเขียวบ้างนะคะดีมาก ต่อไปนะคะเป็นสปริงนะคะที่น้ำอิงบอกตอนแรกนะคะว่า จากเดิมเนี่ยโรงงานเนี่ยได้ทำน้ำหนักไกปืนมา 4.5 ปอนด์แล้วนะคะซึ่งมันก็เบาแล้วนะคะแต่ว่าถ้าคุณอยากจะได้ความเบากว่านี้อีกและอยากยิงแล้วแบบแม่นมากเข้า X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  ปั้น X เลยเนี่ยคุณจะต้อง นี่เปลี่ยน น้ำหนัก ไกนะคะเขาก็จะมีสปริงมาให้นะคะ spare มาให้เลย2แบบก็จะเป็น2ปอนด์และ2ปอนด์และ3ปอนด์นะคะ ก็เปลี่ยนกันเอาเองได้นะคะลองดู คือคุ้มมากอะ่ะแล้วชอบอะ่ะคือยี่ห้อนี้คือใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆเลยนะคะคิดเผื่อเราทุกอย่างไม่ต้องให้เราไปหาอะไรมายุ่งยากนะคะต่อไปเรามาดูความแตกต่างของปืน3กระบอกนี้กันว่าทำไมน้ำอิงถึงต้องซื้อขนาดนี้นะคะเอาเป็นว่ามาดู2กระบอกแรกกันก่อนนะคะ นี่ ZEV TECH สำหรับ2กระบอกแรกเนี่ยที่น้ำอิงซื้อมา เพราะว่าน้ำอิงอยากได้สี2สีก็คือสีดำกับสีออกสีทรายนะคะ สองตัวนี้ลำกล้องความยาวลำกล้องอ่ะ4นิ้วนะคะแล้วเป็นแบบ รุ่น compact นะคะกระทัดรัดนะคะจับเข้ามือง่ายมากนะคะแล้วสังเกตดูว่าปืนยี่ห้อ ZEV TECH เนี่ยน้ำหนักปืนเขาจะค่อนข้างหนักนิดนึงมันทำให้เวลาเรายิงเนี่ยน้ำหนักมันจะกดลงไปข้างหน้า ปลายกระบอกปืนนิดนึงเวลายิงแล้วทำให้แรง recoil เวลามันย้อนกลับมามันจะไม่เยอะมากนะคะมันทำให้เรายิงได้แม่นขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ย full standard มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ่อแม็กหรือ body อะไรของเขาก็จะดูใหญ่ๆนิดนึงนะคะลำกล้องยาว 4.5 นิ้วนะคะศูนย์หน้าเป็นศูนย์ night sight ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นแบบ night sight นะคะ magazine นะคะให้มา2 magazine 2อันเหมือนกันนะคะ magazine อันนึงนะคะบรรจุได้ทั้งหมด17บวก1นะคะ17บวก1ในลำเพลิงนะคะ ก็ ใช้งานง่ายนะคะก็อย่างที่น้ำอิงบอกเนาะ เข้ามือมากนะคะ นี่ แล้วน้ำหนักก็ไม่ได้ว่าหนักมากมายนะคะ2ตัวนี้ Compact กับ Standard เนี่ยน้ำหนักพอๆกันเลยไม่ต่างกันมากนะคะ ความยาวนะคะ นี่ นิดนึงต่างกันนิดเดียวนะคะ ตึ้งอ่ะทุกคนดู อันนี้ก็จะเป็นแบบสปริงชั้นเดียวนะคะข้างใน โดยที่ ZEV TECH เนี่ยได้นำข้อเสียของอีกยี่ห้อหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันอยู่เนี่ยมาปรับใช้เป็นตัวนี้นะคะซึ่ง ทั้งหมดนี้ที่น้ำอิงบอกทั้งเฟรมเป็นโลหะเนี่ยก็ยังอยู่บนโพลิเมอร์นะคะอย่างดี นะคะแบบเดิมข้างล่างนี่เป็นโพลิเมอร์นะคะ แต่แค่เฟรมตรงนี้นะคะที่เขาใส่มาเป็นโลหะทั้งเฟรมนะคะมันทำให้คงทนกว่าอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ใช้งานได้ดีกว่านะคะป่ะเดี๋ยวเราไปลองยิงกันทุกคน ค่ะมาเริ่มกันเลยได้เวลาทดลองปืน ZEV TECH กันแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ที่น้ำอิงจะใช้นะคะยิงทดสอบนั่นก็คือลำกล้องความยาวลำกล้อง4นิ้วนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว Compact นะคะ ZEV TECH มา 9 มม.จะสมคำล่ำลือหรือเปล่าวันนี้เราจะยิง5นัดนะคะ ยิงดูกลุ่มนะคะ สำหรับ 9 มม.เริ่ม โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูเป้ากัน โอ้โห ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้น้ำอิงยิงไปทั้งหมด5นัดนะคะ ก็มันก็ยัดกันอยู่แถวนี้ค่ะไม่รู้ว่าเข้ารูไหนบ้างเนาะก็ถือว่ากลุ่มดีใช้ได้เลยนะคะดีถึงขั้นไปทางดีมากเลยนะคะ นะใช้ได้มากเลยอันนี้เป็นปืนใหม่นะคะที่น้ำอิงเพิ่งได้แล้วก็แกะกล่องใหม่ๆเลยนะคะแล้ว ลองยิงให้ดูกันเลยยังไม่ได้ตั้งศูนย์หรือว่าปรับศูนย์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ ดีมากเลยอะ เอาใจไปเลยนะคะสำหรับ ZEV TECH ตัวนี้นะคะ9 มม. ถือว่าเป็นตัวเลือกแล้วกันเนาะเอาเป็นว่า ต่อไปเดี๋ยวน้ำอิงจะลองไปยิงแบบเร็วๆ tactical ให้ดูกันบ้างนะคะยิงเพชรเหล็กนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาปืน ZEV TECH ตัวนี้ไปลงแข่ง IPDA หรือ IPSC หรืออะไรอย่างนี้เนาะที่ต้องใช้ความว่องไวอ่ะมันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปดูกันปะ ต่อไปนะคะเรามาลอง test นะคะไอ้เจ้า ZEV TECH นะคะ 9 มม.สำหรับตัวนี้ Compact นะคะ ลำกล้องยาว 4 นิ้วไปเลย ตุ้ม <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนยิงให้ดูแล้วนะคะทั้ง2แบบทั้งแบบ ปั้น X แล้วก็แบบ Tactical ยิงเร็วนะคะ ขอสรุปเลยแล้วกันนะคะว่าเป็นปืนที่น่าซื้อมาใช้เลยทีเดียวนะคะน้ำอิงได้ยิงแล้วรู้สึกว่าไม่เสียดายเงินเลยที่ซื้อมาทั้งหมด3กระบอกนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น้ำอิงใช้ยิงนะคะในคลิปนี้นะเป็นขนาด4นิ้ว9มม.นะคะสีสวยเป็นสีทรายใช้ดีถือกระทัดรัดมาก น้ำอิงได้ปืนรุ่นนี้มาจากห้างปืนมีชัยและจักริดอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะเป็นร้านที่น้ำอิงคิดถึงอันดับต้นๆเลยสำหรับถ้าจะหาปืนสวยๆปืนเทพๆปืนหายากไม่ว่าจะเป็นทรง AR ไรเฟิลอะไรก็ตามแต่น้ำอิงจะคิดถึงร้านนี้ก่อนนะคะ ด้วยราคาด้วยอะไรหลายๆอย่างเจ้าของร้านน่ารักด้วยนะคะก็เลยเหมามาเลยค่ะทีเดียว3กระบอกนะคะเป็นที่มาของการซื้อปืนในวันนี้นะคะเอาเป็นว่าถ้าใครนะคะอยากจะได้ปืนนะคะไม่ว่าจะเป็นปืนยี่ห้ออะไรก็ตามแต่หรือจะเป็นตัว ZEV TECH แบบน้ำอิงยิงในวันนี้ก็ลองนะคะติดต่อไปที่ร้านได้เดี๋ยวน้ำอิงจะเอาเบอร์โทรนะคะของร้าน Facebook ของร้านนะคะแปะไว้ใต้คลิปให้ทุกคนเนาะเผื่อเอาไป ส่องดูนะคะว่าอยากได้ตัวไหนมีรุ่นไหนมาอย่างนี้เนาะ rare item ประมาณนี้ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพร้อมกับ ZEV TECH นะคะ 9 มม. นะคะ โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Around the globe trying to protect your soul.